เงินเหรียญกระสาบและเงินพดด้วงนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อ ถึงประวัติศาสตร์ ของชาติไทย การแสดงในวันนี้ จึงเป็นการบ่งบอกว่า ประวัติศาสตร์และตำนานการเงิน การคลัง ของประเทศไทยนั้น ได้ดำเนินการมาอย่างยาวนาน เราได้เก็บสะสม อดีตในเรื่องของเงินตราของเราไว้ เพื่อได้แสดงให้ กับคนรุ่นหลังลูกหลาน เราได้เรียนรู้ ในวิวัฒนาการต่างๆ
เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้มาตรการ การป้องกันการระบาดของโควิดเต็มร้อยนะฮะอย่างเช่น ผู้ที่อยู่ในงานเนี่ยจะต้องใส่ แมส 100% นะฮะแล้วก็ไม่ใส่แมสใต้จมูกผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามเราจะเชิญออกจากงาน ตลอดไปครับไม่ให้เข้าอีกเลยจะมาวันไหนพรุ่งนี้มะรืนอะไรเราไม่ให้เข้านะฮะแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามา เที่ยวชมงานเราจะมีการเช็ค เขาเรียกอะไรครับวัคซีนพาสปอร์ตหรือมือถือนะฮะ ที่ผู้ที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว2เข็มนะครับที่จะผ่านตรงนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมาเนี่ยเราจะขอให้มีการตรวจ ATK ที่หน้างานนะครับ
กรมธนารักษ์ก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับก็คือประชาชนนะครับ ก็มาเข้าแถวแลกเหรียญซื้อเหรียญนะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์เหรียญของกองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐของกรมธนารักษ์นะครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทปี 2546 นะครับ เพียงแต่ว่าเราเอามาทำเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมาแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ เนื่องในวาระโอกาสต่างๆนะครับ ก็ 10 วาระนะครับสำหรับเอามาในงานนี้นะครับ
มันเป็นแผงเหรียญปี 46 ตัวเหรียญกษาปณ์ปี 46 เนี่ยมันหายากต่อ1บัตรประชาชนเนี่ยก็คือแลกได้2ใบต่อ1บุคคล ก็คือในราคา 750 บาท 2 ใบก็คือ 1,500 ของมันจำกัด และคนเนี่ยผมว่าเนี่ยน่าจะทะลุออกไปหน้าโรงแรมนะฮะถ้าหันหลังไปข้างหลังเนี่ยฮะ
นี่ครับนี่เหรียญราชมังคลา อันนี้เหรียญที่เขาเรียกเหรียญยอดนิยมก็คือเหรียญเปลือย เหรียญเปลือยร5อันนี้ก็ยอดนิยมเหรียญเสด็จพระยุโรปครับผม อันนี้350,000ครับมันเป็นเหรียญคู่ครับกล่องคู่ เหรียญหนวดครับผม กล่องแท้เหรียญแท้ เหรียญยอดนิยมครับเหรียญหนวดช้างสามเสียนครับรศ127กำไร8 บาท 400,000 กว่าบาทครับ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
450,000ครับผมใช่ครับ
อันนี้คือแพงสุดแล้ว
แพงสุดครับผมหายากมากครับ
วัตถุที่
เป็นเนื้อเงินครับผม เงินแท้ครับเงินบริสุทธิ์ฮะสมัยก่อนส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเงินกับเป็นเนื้อทองคำ ที่มีมูลค่าราคาสูงนะฮะ ของในรัชกาลต่างๆฮะเพราะมูลค่าของเนื้อมันสมัยนั้นมันถูกมากฮะ
งานวันนี้ก็เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับกระทรวงการคลังท่านสันติพร้อมพัฒน์ มาเป็นประธานให้ก็แสดงว่าในระดับกระทรวงระดับรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญ กับงานลักษณะนี้เราก็วางแผนว่าเรา ควรจะให้การสนับสนุนสมาคมนี้ นะครับเพราะว่าเป็นสมาคมที่คิดว่า เป็นที่สามารถที่จะทำการส่งเสริม นะครับการอนุรักษ์การรักษาการสะสมสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของธนบัตรเรื่องของเหรียญต่างๆนะครับจากครั้งที่แล้วที่เราจัดเนี่ยนะครับ ชาวต่างประเทศที่เขาเป็นนักสะสมนะครับผมก็ได้คุยกับเขานะครับเขาบอกว่าจริงๆก็ไอ้ที่มาออกบูธเนี่ยก็แค่ส่วนหนึ่ง จริงๆเขาอยากมาเที่ยวเมืองไทย นะครับแล้วก็จะเอาสิ่งที่เขาสะสมไว้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันมาขายมาอะไรต่างๆเขาคงไม่ได้คาดหวังว่าต้องมีกำไรเยอะๆผมคิดว่านอกจากสร้างความสุขให้กับประชาชนที่ชื่นชอบในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยที่สำคัญก็จะเป็นการนำ รายได้ส่วนหนึ่งเข้าประเทศด้วยผมคิดว่างานลักษณะของสมาคมเนี่ยจะต้องขยายขอบเขตไปเรื่อยๆครับ